ครับผมกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Facebook ภูมิพัฒน์แทรกเตอร์นะครับหรือว่าทางด้าน YouTube ภูมิพัฒน์แทรกเตอร์เหมือนกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับสินค้านะครับ ในร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับ DC70 นะครับตัวนี้จดทะเบียนปี 2556 นะครับ 2,400 ชั่วโมงนะครับคันนี้บิวใหม่ทั้งคันนะครับ จะพามาชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านเกียร์นะครับเกียร์บิวใหม่นะครับหรือว่าเป็นช่วงล่างนะครับ เครื่องขับใหม่รูเลื่อใหม่ทุกตัวสกีใหม่ล้อนำตันนะครับแท็กใหม่ๆนะครับยังไม่ได้ใช้งานทั้งสองข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปูปากเลดนะครับหรือคอเลดโซ่คอใหม่เกลียวดันนะครับ หัวจรวดราวใบมีดใหม่นะครับ นิ้วสปริงเป็นแบบรถเกี่ยวข้าวใหญ่นะครับตอนนี้ช่างเขากำลังไล่ระบบไฟให้นะครับโดยช่างถานะครับผม นะโซ่ผลงานแน่ฝาตู้หุ้มเหรียญให้นะครับทำเสร็จแล้วสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ 385,000 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ DC 60นะครับการนี้กำลังประกอบโดยช่างโน่นะครับ ฝากติดตามด้วยทาง Facebook ช่างโน่ก็ได้นะครับผม ตอนนี้ช่างกำลังทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ เปลี่ยนหัวจรวดกับราวใบมีดให้ใหม่ปูปากคอเลดนะครับคันนี้ นิวสปริงนะครับพัดปี 55นะครับรถคันนี้นะครับ ใส่คอทางเข้าสแตนเลสนะครับ เปลี่ยนตะแกรงตู้ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีลตะแกรงนะครับตะแกรงนี่ก็เป็นเลสนะครับตะแกรงร่อนนะครับ สายพานนะครับจัดให้ใหม่ยกคันนะครับ ส่วนทางคันนี้ติดจองแล้วนะครับผมลูกค้าอำเภอ กันทรลักษณ์นะครับ กำลังเปลี่ยนล้อนำให้เป็นล้อนำตันนะครับลูกค้าสั่งเปลี่ยนเป็นล้อนำตันรุ่นใหม่นะครับ คันนี้จบไปที่ 345,000 บาทนะครับ สวยใสไร้ที่ตินะครับ2,100 ชั่วโมงนะครับเครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะนะครับรถที่นี่นะครับคัดเกรดเน้นสภาพสวยนะครับ นี่ปี56เหมือนกันนะครับติดจองไปแล้ว1คันนะครับส่วนทางด้านนี้นะครับเป็นรถ DC 60นะครับ อันนี้กำลังบิวโดยช่างทักนะครับวุฒิชัยนะครับช่างวุฒิชัยเซอร์วิสนะครับ ไอหนุ่มของแท้หมู่11นะครับไม่ว่าจะเป็นปากทางเข้าใส่สแตนเลสให้ใหม่นะครับเช็คเกียร์เช็คปั๊มใหม่นะครับรูลเลอร์ มาดูทางด้านรูลเลอร์ก็ได้นะครับช่วงล่าง คลิปนี้ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่ารีวิวหลายคันนะครับ รูลเลอร์ก็เช็คให้ใหม่ทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นสกีนะครับ ตั้งแท่นให้ใหม่นะครับเฟืองล้อตะขาบก็ยังสวยอยู่ครับ ไปดูทาง งานคอนะครับ วันนี้ช่างนุไม่มานะครับผม ด้านลูกป้อนลำเลียงโซ่คอนะครับจัดให้ใหม่นะครับฉากกันข้าวนะครับ ระบบพวกตัวนี้ขาดช่างอยู่นะครับ วันนี้ช่างหยุด ตัวนี้ก็จะปูปากคอเลสให้ใหม่นะครับ เนี่ย อันนี้ปูปากเลสมาแล้วนะครับ จะเปลี่ยนเป็น พวก หัวจรวดนะครับใส่เกลียวดันนะครับ เกลียวดันก็ทางล่างก็ได้สั่งมาเตรียมพร้อมแล้วนะครับ อีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับ จะมีเข้ามาอีกนะครับ เป็นรถอุ้มนะครับ DC 70 ปี 58 นะครับ บิวสภาพเสร็จแบบนี้อยู่ประมาณ ไม่ถึง 400,000 นะครับ 399,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้ 385,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวให้อีกรอบนะครับ เย็นนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดไอ้ขอเต็มๆนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ฟังเสียงเครื่องนะ FC จะติดใจนะครับ สวยใสไร้ที่ตินะครับ ในราคาหลักหมื่นนะครับ ในราคาหลักหมื่น ดูเครื่องยนต์นะครับโอ้รถยึดติดไฟแนนซ์นะครับ ไม่ได้ใช้งานมา5 ปีนะครับ ดูสภาพนะครับ ตู้นวดไม่มีแตกนะครับ แต่ว่าระบบสกรูนี้ทางร้านจัดให้ใหม่แน่นอนครับ เดี๋ยวพามาชมทางด้าน เกียร์ นะครับรถบิวจะลื้อออกในสภาพนี้นะครับ มาดูเกียร์นะครับ ดูเกียร์ดูปั๊มนะครับ โอ้ขนาดยังไม่ล้างนะครับ สวยนะครับ เกียร์ดีนะครับ น้ำมันไม่ดันนะครับ ผม รับประกันได้นะครับ เพราะว่าทางร้านจะต้องเช็คให้ใหม่นะครับ จะปูปากเลดแล้วก็ทำเป็นคอสปริงนะครับ แบบนี้ไม่เอานะครับ เปลี่ยนโซ่คอให้ใหม่นะครับ แบบนี้ทางร้านไม่ชอบนะครับเดี๋ยวจัดให้ใหม่นะครับถ้าบิวเสร็จออกมาจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ตัวนี้ขอเวลาอีก2 วันนะครับคันนี้ขอเวลาอีก1 วันนะครับ ส่วนคันนี้ขอเวลาอีก5 ชั่วโมงหลังจากนี้ไปนะครับ ส่วนคันนี้ขอเวลา1 สัปดาห์นะครับ กับคันนั้นนะครับ เดี๋ยวรอติดตาม รถอุ้มเข้ามาใหม่อีก1 คันสวยๆนะครับ อีกประมาณ5 วัน เดี๋ยวจะลงให้ชมนะครับ หรือว่าจะเป็นตามสภาพก็ได้นะครับผม ขอบพระคุณครับ